สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พบกับช่องปลาแดกแปดศอกชาแนลคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้สิพาทุกคนค่ะ ไปเอาวิธีการต้มน้ำมะขาม ต้มน้ำตาลเนาะค่ะ ว่ามีสูตรในการต้มจั่งใดให้มันเป๊ะนะคะ เฮาได้สูตรต้มปลาแดกมาแล้ว มื้อนี้ก็สิมาให้สูตรการต้มน้ำมะขามเนาะค่ะ แล้วก็ต้มน้ำตาล เป็นสูตรของอยู่ร้านเนาะค่ะ ถ้าเกิดผู้ใดสนใจไปเบิ่งกันเลยค่ะ นำหม้อเบอร์ไซส์ 7 นิ้วนะคะ ใส่เบอร์ 7 นิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลางค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็น้ำตาลโตโนดนะคะ น้ำตาลโตนดของโชคลิขิตนะคะ ยี่ห้อนี้ 1 กิโล ใส่น้ำไปประมาณ 1 ข้อนิ้วมือเด้อค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ แล้วเราก็นำไปต้มนะคะ นี่ค่ะ ไฟอ่อนถึงไฟปานกลางเนาะค่ะ คอยเบิ่งนะคะ เวลามันเดือดมันสิล้นออกมา เฮาคอยเบิ่งคอยคนเอาเนาะ ระวังนะคะ ระวังเราจะลืมแล้วมันจะไหม้ขอบนะคะ จะมีกลิ่นไหม้ของน้ำตาล และอันนี้ค่ะก็จะเป็นสูตรต้มน้ำมะขาม เห็นบ่คะ หม้อเบอร์ไซส์เดียวกันนะ ขีดข้างล่าง บักขามก็ประมาณ 10 บาทนี่ละ ประมาณ 10 บาทที่ขายอยู่ตลาดเฮาเนาะค่ะ ใส่ลงไปต้มเลย นี่ค่ะ ต้มเรียบร้อยก็สิประมาณนี้ มันจะไม่เข้มข้นนะคะ ไม่ต้องเอาเข้มข้นมาก แต่มันสิเปรี้ยว มันสิส้มค่ะ ตำบักหุ่งส้มแล้วบ่แซ่บพี่น้อง นี่เรียบร้อยแล้วก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งค่ะ มันประมาณใด นี่ค่ะ บ่ข้นแฮง บ่ข้นแฮง นี่นะ พอส้มของเฮานี่ล่ะ แซ่บๆ นะคะ สูตรอีสานบ้านเฮาบ่กินส้ม ดังนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะ น้ำมะขามบ่ค่อยส้มแฮง น้ำตาลเคี่ยวเนี่ย เห็นบ่ แล้วก็ปลาแดกสูตรของเฮา ทุกอย่างในร้านแซ่บแน่นอน เยี่ยม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ ซับตะไคร้ให้นำแหน่เด้อจ้า แล้วจะบ่ได้พลาดเรื่องราวดีๆ อัปก่อนผู้ใดเลย ขอบคุณเด้อค่ะ